อืม โดดเลยพี่น้อง
โอเค สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนนะครับ มื้อนี้มาพบขอกับผมคือเก่านะครับเนาะ เก่งกาจฟาดเรียบนะครับเนาะ มื้อนี้กะสิพาพ่อแม่พี่น้องมากินอ่าหนึ่งนะครับหนึ่งปลาดุกยักษ์นะครับ สมุนไพรนะครับเนาะ มาพร้อมกับนี่นะครับเนาะ ผักข้างเคียงนะครับเนาะ ก็จะเป็นอ่าบักเขือลื่นนะครับเนาะ เขือลื่นพวกบักบวบนะครับ อันนี้เป็นผักผงชูรสลวกนะครับเนาะ แล้วก็จะมีอ่าผักบุ้งนะครับ เห็ดนางฟ้านะครับ โอ้ หลากหลายอย่างนะครับมีกะหล่ำมีถั่วพูมีอ่า บักเขือนะครับ แล้วก็อ่ามีนี่เนาะ สมุนไพรนะครับเนาะ สมุนไพรนิดหน่อยนะครับเนาะ สมุนไพรบ้านเฮานะครับเนาะ แล้วก็มีอ่าพร้อมกับแจ่วนะครับเนาะ นี่นะครับ แจ่วปลาแดกนะครับ แจ่วปลาแดกใส่บักเขือเทศนะครับเนาะ แจ่วปลาแดกใส่บักเขือเทศแซ่บๆนะ นัวๆนะครับ แล้วก็พร้อมกับตำบักหุ่งนะครับเนาะ อันนี้เป็นของกับแกล้มนะครับเนาะ ก่อนสีรับชมมื้อนี้นะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นะครับเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะก็เป็นกำลังใจให้ผมนะครับเฮ็ดคลิปดีๆมาให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมนะครับก็หลังคลิปนะครับก่อนสิกินนะครับเนาะหลังคลิปนะครับจะมีจะคุยกันไปเรื่อยๆนะครับ บอกวิธีการเฮ็ดจังไดจังสิบ่คาวเนาะหนึ่งใดจังสิบ่คาวเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะวิธีการล้างวิธีการหยังนะครับเนาะอันนี้ก็หนึ่งใส่อ่าสมุนไพรพร้อมนะครับ มีข่าตะไคร้หัวหอมนะครับเนาะอ่าพอดับคาวนะครับเนาะอ่ะกะกลับมาเริ่มกินกันไปพร้อมๆกันนะครับเนาะแซ่บๆน้ำกันนะครับ ช่วงแรงๆนะครับเลิกงานมาเนาะกลับมาหนึ่งปลากินเนาะเป็นปลาดุกยักษ์นะครับเนี่ย ใส่ใหญ่ครับหล่นถาดเลยสังเกตได้ว่าหล่นถาดนะครับอู้ใหญ่แห้นะพี่น้องเนาะมานี่พร้อมกับข้าวเหนียวหนึ่งกระติบนะครับเนาะ มากินไปน้ำกันนะครับเนาะ อ้าว ทำยังไงเนาะ โอ้ของแสบเลยพี่น้องเอ้ย หนึ่งปลาดุกเนาะ โอ้โหนะ เปื่อยดีขนาดพี่น้อง อืม อืม จำแจ่วโอ้เปื่อยดีครับพี่น้อง อืม โอ้แซ่บแบบ มา มังเลยพี่น้องเอ้ย มังมันใหญ่ๆนะอืม เนาะ แซ่บ จำแจ่วทำยังไงอืม อืม เนี่ย นี่เป็นบักบวบนะครับ อืม แซ่บด้วยพี่น้องมื้อนี้พักกับสีร้ายแน่นะครับเพราะว่าอ่ากลับบ้านมาเนาะกลับไปเยี่ยมบ้านเยี่ยมเยียนมาก กะ พักกับสีร้ายของฝากจากทางบ้านนะครับเนาะแต่โอ้มันนอกเข้ากรุงกับธรรมดานะครับอีสานในเมืองกรุงคือว่านะครับ เนาะคนอีสานอยู่ในเมืองเขาก็ธรรมดาเนาะหากินยากเล็กน้อยมื้อนี้ก็มื้อใดซื้อตลาดได้ก็ซื้อนะครับนะ เฮ็ดติดแซ่บกัน พี่น้อง เนื้อแน่นๆนะปลาดุกยักษ์ ผักผงชูรสครับ สมุนไพรเลยพี่น้อง หวานจ่อย หวานจ่อย กินไปกินไปมีแห้งนะพี่น้องแซ่บเนาะแซ่บๆเหมือนกันนะครับข้าวแรง เขาอยากคุยนะครับ คุยแก้ว แจ่วมะเขือเทศนี่ใส่ทั้งพริกดิบพริกสดนะครับ อืม ผงชูรส อืม หวานหวาน อย่าลืมอย่าลืมตำหุ่งนะครับ แซ่บเข้า แซ่บเข้าพี่น้อง โอ้หนึ่งเปื่อยดีพี่น้องพูดนะ เบิ่งในเบียงพี่น้องเอ้ย เปื่อยครับขนาด อืม คุยแก้วแล้วพี่น้อง อืม ผักบุ้งผักบุ้งหน้าเลยครับอืม เป็นผักบุ้งหน้า อืมมันจะมีความเหนียวความนึบแซ่บกว่ากัน เป็นไผ่หวาน อืม โอ้แซ่บอยู่เด้พี่น้อง ขันกับคักแล้วเนาะ อืม อืมคันใช้กระหล่ำมันก็เจีย ออกหวานนะครับ หวานกว่าหมูเลยกระหล่ำเนาะ อ๋อผมมีข้าวพ่อหน่อยเลยพี่น้องไม่เดียวกับผมมี ผมมีข้าว ทีนี้ผมจะบอกสูตรด้วยครับ เฮ็ดจังไดบ่ให้ข้าวเนาะหั่นหั่นนั่นแหละปลาหั่นเอียงแล้วเรียบร้อยเนาะ ก็ไปแช่ ให้น้ำส้มสายชูนะครับเนาะหรือว่าบักนาวก็ได้นะครับแต่อ่าใครบ่มีบักนาวหรืออันนี้ก็เลือกใส่อย่างใดอย่างหนึ่งนะครับแล้วก็ใส่เกลือนะครับคั่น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 ล้าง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  ทำความสะอาดแค่นั้นก็โอเคแล้วนะครับเนาะแต่ว่าผมก็เพิ่มเข้าไปอีกนะครับใส่ข่าตะไคร้นะครับตำกับหอมนะครับตะไคร้กับหอมหัวแดงเนี่ยอ่ามันจะลดข้าวได้ค่อนข้างหลายนะครับซอยได้นะครับ อ่าแล้วก็เทคนิควิธีหนึ่งอีกนะครับประจบเนาะการอยากได้แบบบ่มีรสข้าวคือแบบที่ผมเห็นเลยเนาะวิธีหนึ่งก็คือต้มน้ำให้เดือดก่อน นะครับเนาะต้มน้ำให้เดือดละก่อนสิเอาปลาไปใส่เนาะ ต้มน้ำให้เดือดปุ๊บน้ำเดือดปุ๊บค่อยเอาหม้อหนึ่งครับลงไปใส่นะครับเนาะ อืมเขาอยากกินกันนะครับ อ่าต่อเลยนะครับเนาะแซ่บแซ่บ ต่อเลยอ่าสมมติเฮา เอานี่ไปหนึ่งแล้วนะน้ำเดือดเฮาลงหนึ่งแล้วเขาพยายามเปิดฝาเรื่อยๆนะครับเปิดฝาเรื่อยๆเพื่อให้ ไอมันออกนะครับความข้าวมันก็จะออกไปนำนะครับเนาะไอออกน้ำข้าวออกแล้วก็ลิ้นออกจากฝาอย่างสิประมาณนี้เนาะ ตีให้ปลาพ่อแม่พี่น้องนี่อู้บ่มีความข้าวได้ทุกปลานะครับคือคือได้ทุกปลานะครับไอ้สูตรนี้คือใส่ได้ทุกปลาเนาะมีผักอีตูน้ำนะครับเนี่ย ใส่ผักอีตูพร้อมนะครับนะผักอีตูห้องห้องกดกับปกหนาอีกทีหนึ่งโอ้หอมแซ่บนัว ลองนะครับเด้อเนาะในสูตรผมเองนะครับ ไม่เคยบอกใครนะครับ มาบอกท่านผู้ชมมื้อนี้แหละ อืม พูดแล้วพี่น้องตัวยังไง เปื่อยดีครับ หนึ่งประโดนนะครับเปื่อย โอ้ยเสียบ จำน้ำกับสีนัวเล็กน้อยนะฮะ นี่เห็นไหม น้ำกับนัวเลยเนี่ย แซ่บ อืมอืม หวานอันนี้ก็บ้องกันพี่น้อง อ่ะพี่น้องลืมบอกสูตรอันนี้ บอกสูตรมาร์กเนาะสำหรับผมนะครับก็เกลือนี่คือผมตำใส่ไปเลยเกลือนี่ตำใส่ไปกับตะไคร้หอมเลยเกลือรสดี ตำไปใส่มันจะเข้ากันปุ๊บปุ๊บมาหยัดหยัดเอาอบอบอบคั่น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 มักมักนะครับนะมาซอสนะครับเนาะใส่ซอส ซอสแล้วก็มีพริกไทยนิดนึงแจ่บๆนะอันนี้เป็นสูตรผมเองนะครับ เนาะไปลองเห็ดเบิงนะครับเนาะแซ่บ มาระเบิดหางเลยพี่น้อง อืม คุยแก้วพี่น้องไป อืม โอ้ผักเนี่ยหอมหวาน แซ่บหลายพี่น้องเอ้ย อืมตำหงตำหง อืม คือจังฝา แซ่บจนได้ดูดนี่หว่าพี่น้อง มันเป็นตัวหน่อยแล้วพี่น้องหล่นถาดด้วยเนี่ย ดูดเลยพี่น้อง อืม โอ้ย แห้งจับ เอามะเขือลื่นเรือ นี่ มักเกลื่อนเขามักครับเจ๊ลื่น แบบมันเจ้าเอิญยัง แบบเขาเอิญมาเคียลื่นนะครับ อ๋อ เนี่ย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 มองมันมองมัน อืม เสร็จไหม อืมสมุนไพรก็เสียบเนาะมักเข้ากันดีๆนะ เดี๋ยว อืม อืม อ่ะลองหมกถั่วผู้ แซ่บคือเก่า ห้างเดียวกินจนอิ่มพี่น้องไงล่ะ เป็นอยู่น้ำอีพออีแม่นี่โอ้ตัวเดียวนี่กินอิ่มเลยเลยนี่ครับ ขวมนี่พี่น้อง จำด้วยบักเขียน อืม โอ้แซ่บพี่น้อง น้อยปลาดุกมันจีหนึ่งแซ่บกว่าปลาคอผมนะพี่น้องเอ้ย ผมว่ามันแซ่บกว่าปลาคอเด้ นี่มองมันพี่น้องท้องท้องมัน โอ้มันจีคักเลยเนาะ โอ้ เครื่องถึงพร้อม ท้องอืมอะไรมัน พี่น้องเบิ้งแก้วเนี่ย ปลาแดกตอนได้พี่น้อง ปลาแดกตอนเด้อ ธรรมดาด้วย แซ่บนะ สูตรแจ่ว บอกคนสูตรแจ่วได้พี่น้อง แจ่วนี่ใส่บุกพริก สดนะครับนะ พริกแดงกับพริกเขียว ขั่วนะครับใส่กระเทียมหัวหอม มะเขือเทศขั่วใส่น้ำกันหอมๆตำ ใส่ ปลาแดกน้ำปลา นิดหน่อยนะครับผงชูรสบีบน้ำมะนาวเส้นหน่อย แซ่บ นัว สมนัว อืม โอ้มีข้าวผมแบบจับ อืม เนี่ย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  หนังหนัง เนื้อยังแน่น บ่คือปลาดุกเลี้ยงเลยพี่น้อง นั่นนั่น ไอ้นี่มันถ้าได้โตเต็มใบเลยครับ เนาะยังถือว่าน้อยอยู่ปลาดุกใส่นี่นะปกติซ้ำแข้งนะครับ เอามาก่อนไว้ เอาละพี่น้องมือเนี่ย แซ่บ อิ่มนะครับ โอ้ ขอทาขอทา มาตรฐานครับพี่น้อง มาตรฐาน อ่านะกะ สำนี้แหละพี่น้องมือเนี่ยอิ่มแล้วเนาะ กะก่อนจะจากกันไปนะครับอย่าลืมคือเก่านะครับเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับเนาะเป็นกำลังใจให้ผมนะครับนี่กำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปนะครับม้วนๆแซ่บๆมาให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมเนาะ กะ มันจะมีปุ่มยุ่งค้างนะครับก่อนที่จบเนาะกะกดเข้าไปติดตามให้ได้นะครับเนาะพี่น้องเนาะนะก่อนอ่ากาจิกราบขอลาแล้วครับพี่น้องเนาะสวัสดีครับ